ชนะแล้วครับ ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะเราจะมาเล่น War Selection กดแรกหนึ่งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมก็ลองหัวเล่นไป ก็แตกตามสภาพครับผม เราจะใช้เทคนิค คนงานวิ่งไถบ้านนะครับ แต่จากที่ผมไปใช้มาเนี่ย แมปหนึ่งหนึ่งมันค่อนข้างที่จะ ไกลมากเลยครับกว่าจะวิ่งไปถึงคือเขาแบบ worker เขามีเยอะกว่าเราแล้วอะครับ แล้วแบบ อืม เราไปดูกันในเกมดีกว่าครับผม มาแล้วครับ คนเดิมหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยสร้างอะไรเนี่ย ปลาอยู่ริมทะเลแต่ไม่มีปลาให้ แมปใหญ่เงินนะครับเนี่ย ดูแมปสิ กันรัดอะ แต่ไม่มีไม่มีปลาเลย สามสิบคนน่าจะได้อยู่นะครับเนี่ย โหรัสเซียครับผม จะให้มันตอดพุ่มเดียวเยอะเกินไปครับแต่มันช้า ยี่สิบสองคนแล้วเราไปสร้างเป็น warehouse ก่อนดีกว่า โอ้ตรงกลางมีแม่น้ำด้วย มีจระเข้น่าจะหาจัดใช้ได้นะครับเนี่ย แต่ทีนี้ไม่มีจระเข้เลย โอ้ยไกลมากเลยอ่ะ เขาไม่กะให้ผมรัดเลยอะดิ มันไกลแบบไกลสุดยอดเลยครับผม เก็บไม้เพิ่มด้วยดีกว่า แล้วอัพเก็บเบอร์รี่ก่อนนะ เพราะไม้มันไม่ใช้สร้างคนนะครับ แต่มัน เพราะว่าที่เราโฟกัสก็คือ การสร้างคนครับเฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้เราไอ้คนนี้ไปเก็บ อ่านกันก็ได้ ครับถึงแล้วครับผม เราสร้างเป็นกำแพง กำแพงบ้านครับผม ใช้แบบเป็นเป็นเป็นบ้านที่เอามาทำกำแพงอะครับผม แล้วก็สร้างเป็น temple เรียบร้อยแล้ว คนงานใกล้บ้านมากครับ ถือว่าค่อนข้างแย่ครับผมเพราะว่ามันทำให้เราตียาก แต่เรารู้แล้ว temple อยู่ไหน รีบสร้างเลยครับผมมันจะเต็มแล้วครับ ไม่ทันครับผมเต็มละแต่ว่าเสียเวลากี่วิเนี่ย ประมาณสิบวิ ได้อยู่แหละครับ เราก็ทำเป็นแบบเป็นเขาวงกตครับผม เป็นกำแพงบ้านซ้อนกันหลายๆชั้นครับ ครับแล้วแล้วเขาก็วิ่งมาเจอเราเรียบร้อยแล้วด้านบนตรงนี้ อืม เรา เดินสำรวจแต่เรารอไอ้คนนี้มันเอา มันไม่เอามาวิ่งมาดูหมู่บ้านครับผม ทำไมไม่เอาวิ่งมาดูหมู่บ้านเนี่ย ครับเราวิ่งไปเลยครับผม ก่อนวิ่งใครงกก็ เก็บของก่อนก็ได้ครับ แต่มันก็ดีกว่า เออ แล้วก็เก็บเบอร์รี่ครับผมเพราะว่าจะได้ สร้างล็อตใหม่ได้ง่ายๆ คราวนี้ผมวิ่งไปเขาน่าจะอัพเป็น เกียร์สองก่อนพอดีเดี๋ยวผมเอาผลงานมาดูก่อนวิ่งมาดูใกล้ๆเลย ว่าถ้าขึ้นเป็น เป็นเอเชียไม่ก็ยุโรปก่อนเนี่ยผมจะได้ตีแล้วชนะเลย เพราะคนงานน่าจะวิ่งมาเติมช้าอยู่ครับผม น่าจะได้นะครับเนี่ย วิ่งมาแถวนี้ พอ worker ส่วนใหญ่เขาอยู่ตรงนี้หมดเลยครับ กว่าวิ่งกว่าไอ้พวกนี้มันจะวิ่งมาเติมได้ผมว่าน่าจะ กินเวลานานใช้ได้ เนี่ยครับจระเข้ เหมือนที่คิดไว้เป๊ะ ยังอัพไม่ได้นะครับผมตอนนี้ ทำไมยังไม่อัพเอ่ย นี่เขาสร้างอะไรเนี่ยเขาส่งคนมา มาทำอะไรเนี่ย สร้างบ้านเพิ่มครับผม จะถึงแล้วครับ แต่ดูเหมือนเขายังไม่อัพยังอัพไม่เสร็จเลยครับผม เดี๋ยวจะรอให้เขาอัพเสร็จก่อนดี เอางั้นก็ได้นะ รออัพเสร็จก่อนดีกว่าจะได้ตีทีเดียวจบไปเลย แต่ว่าตอนนี้หมูมันไล่ตีคนผมแบบ อ่ะเราบุกเข้าไปเลยดีกว่าครับผมแม่งเอ้ยหมู หมูเยอะมาก เหมือนเขาจะรู้นะครับเนี่ยเขาอัพเป็นอะไรเนี่ย ตอนนี้ทางบ้านเราไม่ต้องสนใจอะไรแล้วครับผมเพราะว่าเรา แพ้ชนะเราอยู่ตรงนี้แล้วฮะ แต่ว่ามันไม่ มันไม่จบอะเดี๋ยวครับผมเพราะว่า บ้านหลักเขาไม่แตกครับ แต่ถ้าเราบุกบ้านหลักแล้วก็ น่าจะแตกเองครับผมเพราะว่ามัน จริงเราโอกาสนี้เป็นเออ ได้อยู่ครับเนี่ยเราปิดเราปิดได้เยอะอยู่ครับแต่ว่าทหารเราเหลือสิบหกนายเองครับผม มันไม่ตอกเลยครับมันไม่ตอกเลยเอ้า ชนะเฉย <laughs> ผมนึกว่าจะแพ้นะนี่ทำไมเขาไม่ตอกวะทำไมเขาไม่ตอกอ่ะ ผมงง เมื่อกี้ผมเหลือสิบหกนายมันตีไม่แรงพอนะครับผม คนงานเขามีเยอะมากเลยอ่ะประมาณสามสิบสี่สิบบวกบวกเมื่อกี้ ถือว่า แพ้หนึ่งชนะหนึ่งครับผมถือว่าเท่าทุน เว้ย ผมมีแรงเป็นของตัวเองแล้วอ่ะ ภูมิใจภูมิใจ อ่าครับผมก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมครับสำหรับคลิปนี้ อ่าครับสวัสดีครับผมเราจะมากดแรงต่อครับจากเกมก่อน เผื่อใครสงสัยครับว่าทำไมแรงผมมันลดลงก็ อาจจะเป็นเพราะระบบเกมมันบั๊กครับ ผมว่าผมไม่น่าแพ้หรอก เนี่ยไม่เหลือสี่ครับศูนย์ได้ไงก็ไม่รู้ แล้วมันกดเจอไว้ยังงี้ กดเก็บเบอร์รี่ครับผมแล้วก็อ่า เอาคนเก็บไม้มาสร้างน่าจะหาจะได้นะครับเนี่ย แต่ก็ดีคนเก็บเบอร์รี่ครับเอาคนเก็บไม้มาสร้างก่อน เฮ้ยไปตรงนี้โอ้ย ทำอะไรเนี่ย โอเคน่าได้แล้วครับไปเลย อัพทำไมไม่ต้องอัพ เอ้ยอัพไปก็ดีนะเนี่ย เออช่างมันเถอะ เอาสักสี่หลังครับหรือไม่ก็สามหลังแล้วก็สร้างเป็น warehouse ครับผมจะได้มีไม้เหลือ ตรงนี้ดีกว่าครับ จะได้เก็บเร็วๆ จนกว่าข้าวเรามันจะเพิ่มมาครับผม ตอนนี้มันยังลดเรื่อยๆเลยต้อง สแปมคนเก็บเบอร์รี่ไปก่อน แม่น้ำอีกละโคตรเกลียดเลย เกมก่อนผมก็แพ้เพราะแม่น้ำนี่แหละ อ๋อเอาไม่ได้แพ้ครับไม่ได้แพ้ เอ่อ <coughs> พอดีว่าเกมมันบั๊กครับ คือผมเล่นไปคลิปก่อนมันจบที่สิบสองแต้มใช่ไหมครับเรตติ้งอ่ะแต่ว่า พอดูอีกทีมันเหลือสี่ได้ไงสงสัยเข้าเผลอแบบตัด เอา แล้วมันเดินไปต่อไม่ได้ ถือว่าดีแล้วครับผมถ้าเราเอาคนงานวิ่งมาจะได้ไม่ต้องวิ่งมาทางนี้ ฟังทันไหม ก็ไม่ทันเหมือนกันเฮ้ยตัวนี้ mirror ได้นี่ใช่ไหมนี่เออ mirror ดีกว่า เฮ้ยใกล้อยู่ใกล้อยู่ เฮ้ยโคตรใกล้เลยใกล้เกมก่อนอีก แต่ทำไมมันได้พื้นที่เยอะกว่าผมวะ เอาแล้วบ้านเต็มตอนไหนนี่เอา อ้าวแพ้แล้วแพ้แล้ว เฮ้ยลืมดูบ้าน พูดเพลินเกิน โอ้ยหนอ เอาเก็บต่อเลยครับผม อ่า ครับทำเซียนบ้านเต็มครับผม แอคไงแอคไงเนี่ย under attack เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้โอ้โหข้อมูลได้แค่นี้เอง เราได้ข้อมูลครับว่าตอนนี้มันน่าจะตั้งบ้านใหญ่ใหม่ตรงนี้นะครับผมว่ามันสร้างหมู่บ้านจะทำเป็นวงกลมให้เดา แล้ว ขอเราไปถึงเราตีบ้านเล็กดีกว่าครับผมเราเน้นบ้านเล็กเลย ว่าเราช้าแล้วครับผมเราเราหลอนครับเราหลอนไป จริงเราทำช่วย ในระหว่างนี้ทรัพยากรเราเหลือครับเรา ทำ warrior เลยด้วยก็ได้ครับผม ว่าเรา น่าจะได้สักสองสามคนสี่ห้าคนดีกว่าสองสามคนมันน่าเกลียดเกิน ครับทำลงเดียวนี่แหละครับผม ไม่ได้ใช้เยอะครับ โอ้โหแล้วไม้ ไม้ไม่เหลือแล้วครับ อัพเลยครับผม เรารีบสร้าง warrior เลยครับ นี่ครับจริงด้วยแต่ว่า จากประสบการณ์แล้ว มันไม่มีเคยมีใครขึ้นเอเชียได้สักคนครับ ต่อให้ขึ้นได้ผมก็ฆ่าเขาไม่ได้ครับผม ถือว่าเป็นงาน ประเมินเกมข้างต้น ที่ อ่าครับสามสิบคนแล้วครับผมแล้วก็ไปเลยครับ คนเกิดใหม่ไปเก็บ เก็บหินครับให้เก็บอาหารไปสักสามคนจริงด้วยครับ ให้วิ่งนำหน้าครับผมเพราะมันวิ่งไวใช่ไหม วิ่งเท่าไหร่วะห้าสอง ไอ้คนนี้สี่ห้าต้องรับรองเท้า แต่ว่ามันก็ใกล้อยู่ครับผม แต่ก็ไม่ใกล้ขนาดนั้น วิ่งไปตรงๆแบบนี้อาจจะโดนสเกลเจอได้เราวิ่งเฉียงหน่อยดีกว่า เราก็ส่งไอ้พวกนี้ไปแนวหน้าเลยครับ ตอนนี้บ้านก็เต็มแล้วครับผม ที่เราทำได้ก็แค่ เก็บอาหาร เก็บไม้ดีกว่า เราก็สร้างพุทธใหม่มาเก็บอาหารแล้วก็เลิกสร้างทหารซะ ถ้าคนนี้เป็นหน่วยหนึ่งเลย control หนึ่ง เรา เอฟ สองวิ่งดูก่อน โอ้โหแล้วมันวิ่งเข้าไปบนเขาเลยไง ในตัวนี้เล่นเป็นนะครับเนี่ย ส่ง ทำไมมันเจ็บหนักจังอะ ถ้าเราทำแบบนี้เขาน่าจะเตรียมการป้องกันแล้วครับผม เราคนงานไปเอาทหารไปไล่ทุบครับไล่ทุบคนดีกว่า เราคนงานไป ทุบตีบ้านครับ เขาน่าจะปิดเราได้นะครับเนี่ยเฮ้ยปิดไม่ได้ปิดไม่ได้ อ่าครับเราเข้าลึกได้แล้วครับผม เดี๋ยวหลักคือก็ต้อง ล้อมให้ได้เยอะที่สุดครับให้มันตอกบ้านไม่ได้ครับผม นี่ครับเราล้อมได้ perfect มากครับผมเพราะว่าคนเราเหลือเยอะมากสามสิบคนไม่ตายเลยครับ มันตอกบ้านไม่ได้ครับผมจังหวะนี้ชนะแล้วครับ ฮ่าจะแตกพื้นแล้วเว้ย ไอคนนี้คือ เขาทำกำแพงบ้านได้สวยมากครับ จำเทคนิคนี้ไว้ใช้ก็ได้นะครับผมมัน เป็นบ้านวงกลมครับแล้วก็ สร้างเป็นฟาร์มข้างในได้ในอนาคตแล้วก็ทำเป็นป้อมครับ เคยเจอนะครับมันมันอึดอยู่ฮะ แต่ถ้าเจอทหารม้า ม้าเหล็กก็ น่าแตกทุกคนครับผมพูดทำไมเนี่ย โอเคครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับ